สวัสดีวัยรุ่นร้อยโลทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์วุ้นกรอบอัญมณี ซึ่งครั้งนี้เราจะมาทำสีเขียวมรกตก็เห็นคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะฮะทำสีเขียวหน่อยทำสีเขียวหน่อยวันนี้จัดให้ ซึ่งสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากใบเตย ก็น่าจะหอมหวานอร่อยดี ครั้งที่แล้วทำไปใส่สีผสมอาหารอย่างเดียว ครั้งนี้เพิ่มกลิ่นขึ้นมาน่าจะแจ่มขึ้น ปั่นเสร็จก็นำไปกรองนะครับ แค่นี้เราก็จะได้น้ำใบเตยสุดเข้มข้น แล้วก็มาทำวุ้นกันต่อนะครับ หลายคนอาจจะตกใจปริมาณน้ำตาลที่ใส่ลงไป แต่จะใส่น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะวุ้นของเรามันจะไม่ตกผลึก มันจะไม่กรอบครับ ตอนแรกว่าจะใช้สีจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่รู้สึกมันไม่ค่อยสวยฮะ ขอแอบเติมสีผสมอาหารนิดนึง และครั้งนี้ได้แม่พิมพ์สวยๆมาพอดีลองเอามาหยอดดูสักหน่อย จากนั้นก็ปล่อยให้เซตตัวนะครับ นี่แล้วเราก็เอามากรีดเป็นชิ้นๆแบบนี้ลอกมันออกมา ตัดให้ได้รูปทรงที่ต้องการ หรือจะใช้แม่พิมพ์กดกดกดเอาก็ได้ อันนี้แม่บ้านก็พยายามทำให้มันเหมือนอัญมณีเหมือนเพชรนะฮะ ก็พอดูได้อยู่ ตัวนี้ก็แกะออกจากแม่พิมพ์ซิลิโคนนะครับนำไปเรียงในถาดเว้นระยะห่างดีๆนะครับ เดี๋ยวมันจะติดกัน ส่วนเศษที่เหลือจากการตัดแต่งเนี่ยก็นำมาสับสับสับส่วนนี้บอกเลยอร่อยมากเพราะมันจะกรอบกว่าเพื่อน อ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ส่วนขั้นตอนที่เหลือเนี่ยก็คือการนำไปตากแดด ช่วงนี้แดดแรงซะด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามาอัปเดตกันฮะว่าจะใช้เวลาตากกี่วัน